แบรนด์ปันปุริเป็นแบรนด์เครื่องหอมและผลิตภัณฑ์สปาของไทยที่ก่อตั้งมากว่า 11 ปีครับ เรามีสำนักงานสาขาอยู่ที่ต่างประเทศ และปัจจุบันส่งออกไปกว่า 27 ประเทศทั่วโลกใน 3 ทวีปครับ และเรามีสปาภายใต้แบรนด์ปันปุริออร์แกนิกสปานะครับ ซึ่งปัจจุบันเรามีอยู่ 2 สาขา ในกรุงเทพและกรุงมาดริดประเทศสเปน ในปีหน้าเราจะเปิดอีกหนึ่งสาขาที่ปีนังครับ ผมเป็นผู้ส่งออกหนึ่งนะครับที่ได้รับการเชิญจากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ให้ทดลองใช้ mobile application ที่ชื่อ DITP Connect ซึ่งผมรู้สึกว่าใช้งานง่ายมากเลยครับ ไม่ต้องมีความรู้ทางเทคโนโลยีมาก ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกครับ เพียงผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DITP Connect ไว้บนมือถือและแท็บเล็ตของผม ผมก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการค้าต่างประเทศ ข่าวสถานการณ์ตลาดธุรกิจสปาในต่างประเทศ ข้อมูลและแนวโน้มสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับธุรกิจสปา ข้อมูลการเยี่ยมพบผู้ประกอบการสปาในต่างประเทศ ตัวเลขสถิติการค้าในปัจจุบัน รวมถึงทราบกำหนดการการจัดกิจกรรมของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพ เพียงแต่เลือกประเทศและข้อมูลสินค้าบริการที่สนใจ DITP Connect ก็จะหาข้อมูลเหล่านั้นมาให้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ ทำให้ผมไม่พลาดโอกาสทางการค้า และสามารถประหยัดเวลาอันมีค่าของผมไปอย่างมากเลยครับ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านทดลองใช้ DITP Connect เพราะเป็น mobile application ที่ใช้งานง่าย ช่วยประหยัดเวลา เหมาะกับนักธุรกิจ และผู้ที่ต้องดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศอย่างมากเลยครับ